สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเพจหมู่บ้าน Different นะคะ เค้กนะคะ เจ้าของโครงการหมู่บ้าน Different นะคะ พอดีว่าวันนี้โลโก้ตรงนี้มันหายไปนะคะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะคะ Facebook บางทีก็ ขึ้นให้ บางทีก็ไม่ขึ้นนะคะ อย่างวันนี้ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้นะคะ วันนี้จะมา เตือนสำหรับคน พอดีช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยจะมาเตือนสำหรับบางคนที่อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ น้ำมันรั่วซึมได้ยังไงนะคะ ทั้งที่หลังคาก็ไม่ได้รั่วนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเตือนนะคะ ว่าแล้วเราจะดูยังไงแก้ไขยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตแชร์สัก1นาทีนะคะ เดี๋ยวไป ฟังเสียงคลื่นกันก่อนนะคะ พอดีเค้กชอบทะเลมากนะคะ แล้วก็เพิ่งไปทะเลมานะคะ ก็เลยอยากจะเอาเสียงคลื่นมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลองฟังดู มาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าฝนนะคะ ว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแก้ไขยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ พอดี หาหัวข้อไลน์นะคะแบบนี้ นี่ได้แล้วนะคะฝนตกอย่างนี้ ดูอะไรกันดีนะคะหัวข้อไลฟ์ของเราวันนี้นะคะฝนตกอย่างนี้ดูอะไรกันดีนะคะก็นี่เลยนะคะข้างหลังนี้เลยนะคะนี่นะคะจะเห็นหรือเปล่าเอ่ยตรงนี้นี่ จะมาให้ดูวงกบอลูมิเนียมเนี่ย เห็นไหม ใช้มือนี้นี่นะคะตรงนี้เลยนะข้างหลังเค้กนี้เลยนะคะที่เห็นเป็นอิฐเนี่ยไม่ใช่อิฐนะคะเป็นสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ สามมิตินะคะก็ปิดกระจกไว้นะคะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้มันก็จะป้องกันแสงแดดได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะแต่ว่า มันไม่ใช่หน้าต่างมันเป็นกระจกค่ะ คราวนี้มาดูกันที่เค้กว่าฝนตกอย่างนี้ ดูอะไรกันดีนะคะก็คือ อันนี้เค้กประสบปัญหาด้วยตัวเองเลยนะคะตอนที่ซื้อบ้านใหม่นะคะหลังนี้ด้วยนะหลังนี้ด้วยและจริงๆแล้วมีหลัง ก็คือ ตอนฝนตกตอนนั้นยังไม่ได้เข้าอยู่เลยนะคะก็คือโอนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำรั่วซึมนะคะเข้ามาทั้งบ้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านล่างด้านบนนะคะแล้วปัญหาด้านล่างเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเนื่องจากว่าเป็นพื้นกระเบื้องใช่ไหมคะแต่ว่า คราบการรั่วซึมก็เยอะแยะมากเลยนะคะแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอนะคะแล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็น พื้นอะไรคะ พื้นไม้ลามิเนตนะคะพื้นไม้ลามิเนตแล้วก็ฝนรั่วแบบนั้นอ่ะคือมันรั่ว เยอะมากนะคะ ฝนรั่วแบบนั้นอ่ะทำให้พื้นไม้ลามิเนตเนี่ยเสียหายหมดเลยนะคะเราต้องรื้อทิ้งแล้วก็ปูใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรคะ ตอนแรก ที่ มาดูกับช่างนะคะ เขาก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ เราวิเคราะห์กันเนิ่นๆเลยนะคะ ก็คือคิดว่าหลังคารั่วนะคะ หลังคารั่ว เราก็เรียกช่างหลังคามาดูนะคะ ปรากฏว่าช่างหลังคาเนี่ย ปีนขึ้นไปดูอย่างเรียบร้อยละเอียดถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็หลังคานี่เขาใช้ SCG นะคะ ซึ่งเขามีการประกันหลังคาอยู่ที่ 5 ปีนะคะ เขายืนยันการันตีนะคะว่าหลังคาเนี่ยไม่รั่วไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน แล้วก็ให้เราเนี่ยปีนขึ้นไปดูที่ฝ้าเพดานด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะเราตกลงหลังคารั่วหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่ได้ปีนขึ้นไปดูหลังคาของเขาด้วยใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อเขา มั่นใจแล้วก็การันตีขนาดนี้ก็เลยปล่อยไปนะคะ แล้วคราวนี้ ช่างเองเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ทราบว่าไอ้รอยรั่วทั้งบ้านเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็เถียงกันนะคะ ในเรื่องของเขาว่าเราเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ แต่ยกตัวอย่าง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้อยู่กับเพจหมู่บ้าน Different นะคะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับ หน้าฝนนะคะ ว่าถ้ามีน้ำรั่วซึมเนี่ยจะดูตรงไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าเวลาหน้าฝนปกติแล้วหลายๆท่านจะมองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นจากหลังคานะคะ แต่ว่ามันไม่เสมอไปนะคะ จริงๆแล้วหลังคาเนี่ยดูง่ายไม่ยากเลยนะคะ ถ้าหากว่ามันรั่วจากหลังคานะคะ ให้เพื่อนๆดูที่ฝ้านะคะ ฝ้าเพดานนะคะ มันจะเป็นคราบหรือว่ามันจะมีรอยน้ำหยดนะคะ อันนั้นเนี่ยจะแปลว่ามันรั่วซึมจากหลังคานะคะ แต่ถ้าหากว่าที่ฝ้าอย่างกรณีที่เค้กเล่าให้ฟังเนี่ย คือที่ฝ้าเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ที่ฝ้านี่ก็ยังขาวสะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยอะไรเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือที่พื้นบ้านแล้วก็ที่กำแพงผนังอะไรทั้งหมดเนี่ยมันมีรอยมีคราบน้ำนะคะแล้วก็ที่พื้นเนี่ยเปียกทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลยนะคะ ในส่วนของชั้นบนก็ที่บอกนะคะ ก็คือ ลามิเนตเนี่ยเสียทั้งหลังเลยนะคะ คราวนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอกรณีเดียวกันกับเค้กนะคะ นอกจากหลังคาแล้วนะคะ ต้องมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่าง แต่ว่า กรณีนี้เลยของบ้านเค้กเนี่ยมันเป็นเพียงช่องกระจกนะคะ มันเป็นช่องกระจก ไม่ใช่หน้าต่าง แต่ถ้าทั่วไปมันจะเป็นหน้าต่างนะคะ แต่ว่าการติดตั้งรูปแบบแล้วก็รอยรั่ว รอยรั่วซึมเนี่ยเหมือนกันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะบานนี้นะคะบานนี้เองก็มีปัญหาอย่างที่เค้กบอกนะคะก็คือบานนี้ก็รั่วซึมด้วยเหมือนกัน เนื่องจากว่าอะไรคะตรงนี้นะคะนี่ให้ดูตรงนี้ตรงนี้นี่นะคะนี่ ขอบเนี่ยนะคะขอบอลูมิเนียมตรงนี้ขอบมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็น หน้าต่างกระจกขอบอลูมิเนียมนะคะแต่ว่าเฉพาะบานนี้มันไม่ใช่หน้าต่างมันเป็นกระจกตายเลยนะคะ แต่ว่ารูปแบบของการติดตั้งนะคะแล้วก็การเกิดรอยรั่วซึมนะคะเหมือนกันเนื่องจากว่าอะไรคะเนื่องจากว่าก่อนที่เขาจะติดตั้งนะคะเขาจะทำช่องเอาไว้นะคะเขาจะทำช่องเอาไว้ให้พอดีพอดีกับหน้าต่างที่จะมาติดนะคะแล้วเขาก็จะใส่หน้าต่างเข้าไปนะคะแล้วก็ยึดสกรูนะคะ พอยึดสกรูเสร็จเนี่ย มันจะมีช่องว่าง ของปูนนะคะแล้วก็ ขอบวงกบนะคะเนี่ยนะคะเนี่ย ตรงเนี้ยนะคะตอนแรกที่ยังไม่ได้ติด ตั้ง หน้าต่างอลูมิเนียมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างโปร่งๆเลยนะคะแต่พอติดตั้งเข้าไปปุ๊บเราค่อยยึดสกรูพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ระหว่าง พื้นผนังปูนเนี่ยนะคะกับขอบอลูมิเนียมเนี่ยนะคะ มันจะมีช่องว่างอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าบางช่องบางทีนะมันจะมีช่องว่างที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เพราะว่าตอนที่ทำช่องหน้าต่างหรือประตูเนี่ยอาจจะ ทำไม่ตรงนะคะทำไม่ตรงหรือว่าทำห่างไปทำคดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดรอยช่องว่างที่ปกติแล้วมันจะแทบไม่มีเลยนะคะมันอาจจะมีบางจุดที่กว้างมากหรือว่ากว้างน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้น้ำรั่วแต่น้ำรั่วจะเกิดจากอะไรคะจะเกิดจากตรงนี้ค่ะพอเวลาที่ ติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเสร็จนะคะมันจะมีช่องว่างอยู่เล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะปกติแล้วเขาก็จะใช้ ซิลิโคนแล้วก็อะคริลิกนะคะ ด้านนอกด้านในนะคะถ้า ด้านในเนี่ย ก็จะใช้เป็นซิลิโคนนะคะแต่ว่าบางท่านเขาก็ใช้เป็นซิลิโคนทางด้านนอกด้านในนะคะแต่จริงๆแล้วเค้กมองว่า ด้านนอกเนี่ยน่าจะใช้อะคริลิกนะคะด้านในควรจะใช้เป็นซิลิโคนดีกว่านะคะ เพราะว่าด้านนอกจะได้เก็บสีได้เนียนเรียบเลยนะคะ ก็คือพอมันมีช่องว่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะเขาจะใช้การปิดรูด้วยการยิงซิลิโคนที่เป็นสีขาวๆนะคะ ตามขอบเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อย ทำสีนะคะ แต่ว่ามันจะมีกรณีที่เขา อาจจะทำแบบมีรูมากอะค่ะคือรูมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเขาอาจจะทำช่องอะใหญ่เกินไปพอติดหน้าต่างประตูเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหลือช่องเว้นว่างอะค่อนข้างเยอะนะคะยกตัวอย่างบ้านหลังเนี้ยนะคะมันจะมีช่องเหลือเว้นว่างค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเขาก็ทำตามสเต็ปปกติก็คือเขาก็ยิง ซิลิโคนปกติเข้าไปใช่ไหมคะ ซึ่ง ถ้าตามปกติแล้วถ้ามันไม่ได้มีความห่างกันมากเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เลยนะคะแต่เป็นกรณีเนี้ยมันจะห่างมากนะคะแล้วก็ช่างไม่ละเอียดนะคะ ช่างไม่ละเอียดมันก็ปล่อยให้เป็นรูตามมดเป็นรูห่างอยู่อย่างนั้นนะคะ พอเวลาที่ฝนตกนะคะมันก็จะสาดกระเซ็นซัดเข้ามาหมดเลยนะคะแล้วก็พอเวลาที่ฝนตกหนักๆนะคะมันก็ยิ่งเพิ่มขยายรูไปใหญ่เลยนะคะก็เลยทำให้มันรั่วซึมทั้งบ้านนะคะและจุดที่สำคัญนะคะก็คือตามมุมนะคะมุมเนี่ยนะคะตามมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมล่างมุมบนนะคะ มันจะมีช่องที่ค่อนข้างจะกว้างมากกว่านะคะแล้วถ้าเก็บไม่ดีเก็บไม่ละเอียดจริงๆแล้วคือปัญหาที่เกิดกับบ้านหลังนี้คือ ช่างยาแนวนะคะยาแนวไม่เสมอยาแนวไม่ ปิดรูไม่หมดนะคะก็เลยทำให้ ปัญหาเล็กๆเนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะจนกระทั่งต้องรื้อพื้นทั้งหลังเลยนะคะ คราวนี้ มาดูวิธีแก้กันนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยไก่แค่ช่องแค่นี้นะฝนมันจะสาดกระเซ็นมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอคะถ้าหากว่ามันแค่บานเดียวสองบานหรือว่า มันอาจจะมีตำแหน่งเล็กๆน้อยๆมันก็คงจะไม่มีปัญหาขนาดนั้นนะแต่พอดีว่าทั้งหลังเนี้ยนะเป็นทุกบานเลยนะเป็นทุกบานเลยแล้วก็ ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการจริงๆแล้วมีการเถียงกันนะคะว่าคือเขาว่า มันไม่น่าจะใช่นะคะแต่เรามองว่ามันไม่น่าจะมีสาเหตุอื่นแล้วนะคะเราก็เลยต้องขอให้เขาเทสน้ำนะคะวิธีการเทสน้ำนะคะจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยในกรณีนี้เพื่อนๆก็ทำอย่างเค้กได้นะคะก็คือให้ช่าง กระจกหรืออลูมิเนียมเนี่ยมาเทสน้ำนะคะก็คือเขาจะ ต่อน้ำเข้ากับเครื่องพ่นนะคะเครื่องพ่นแรงดันสูงนะคะแล้วก็พ่นเข้า มาที่กระจก ที่ด้านนอกนะคะเวลาที่ปิดประตูหน้าต่างหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าเห็นชัดมากเลยนะคะก็คือหลังจากที่เทสน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทั้งหลังเนี่ยนะคะก็แปลว่า ทุกบานรั่วหมดเลยค่ะแล้วก็รั่วค่อนข้างที่จะเยอะแทบจะทั้ง เรียกว่าเนี่ย เรียกว่าขอบเนี่ย ขอบสี่ด้านก็แทบจะทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ก็เลยทำให้ เกิดปัญหารอยร้าวรอยรั่วตรงนั้นแหละค่ะแล้วก็ถ้าบ้านเพื่อนๆนะคะเกิดเอ๊ะอยู่ดีๆนะคะหลังคาก็ไม่รั่วแต่ว่าทำไมมีน้ำซึมมีอะไรอย่างนี้นะคะลองมามองดูตรงนี้ได้เลยนะคะจริงๆแล้วมันมองด้วยตาเปล่าก็ได้นะคะมองด้วยตาเปล่าอาจจะมองเห็นว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรมากมันเป็นแค่ตามดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอเป็นน้ำเนี่ยตามดเล็กๆน้อยๆน้ำมันก็สาดเข้าได้นะคะแล้วก็ยิ่งปล่อยไว้นะคะมันก็ยิ่งเข้าเยอะนะคะ พอเข้าเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาใหญ่อย่างกรณีของเค้กเนี่ยจะกลับไปซ่อมในรูปแบบเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะก็คือจะเอาซิลิโคนยาแนวอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันน่าจะไม่อยู่ไม่โอเคเพราะว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ให้ช่างจัดการซ่อมแซมพอซ่อมเสร็จแล้วเราก็เทสน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่า ยังไม่ได้อธิบายวิธีซ่อมเลย อธิบายหลังเทสน้ำก่อนละกันนะคะก็ปรากฏว่าพอช่างจัดการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เทสน้ำนะเราไม่ได้เทสวันที่เขาซ่อมนะเขาซ่อมวันนี้แล้วก็รอให้กาวแห้งใช่ไหมคะพรุ่งนี้เราก็มาเทสน้ำนะคะพอเราเทสใหม่นะคะก็ยังรั่วอยู่เลยนะคะก็ถือว่าการเทสน้ำนี่ได้ผลจริงๆนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องรอให้ฝนตกเราจะเห็นผลทันตาเลยนะคะวิธีการซ่อมครั้งนี้นะคะ ของบ้านเค้กเองนะคะก็คือ เนื่องจากว่ามันปล่อยให้รั่วมาคือก่อนหน้านี้เราไม่ได้เข้าอยู่นะเราไม่ได้เข้าอยู่เราทิ้งเอาไว้ประมาณ1 ปีนะคะ ใช่ประมาณปี ประมาณเกือบปีนะ จริงๆทิ้งเอาไว้ปีหนึ่งเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนที่จะครบประกันปีเขามีการรับประกันใช่ไหมคะเขาจะรับประกัน1 ปีนะคะในส่วนของเนี่ยงานพวกนี้แหละค่ะ เขารับประกัน1 ปีแล้วก่อนที่จะครบปีเขาก็จะ เชิญเรามาให้เราตรวจว่ามีต้องแก้ไขอะไรบ้างเราก็เลยเจอตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าอยู่ใช่ไหมเราก็เจอตรงนี้แหละเราก็เลยให้ตรวจแก้ไขตรงนี้นะ ก็ยังดีนิดนึงนะคะที่มันยังอยู่ในการรับประกันนะคะเพราะฉะนั้นในการซ่อมทั้งครั้งนี้ทั้งหมดนะคะก็ไม่ต้องเสียเงินเลยฟรีนะคะ วิธีการที่ใช้นะคะก็คืออะไรคะพอมันเกิดรอยรั่วรอยร้าวอะไรมากมายขนาดนี้นะคะวิธีการที่เขาใช้ก็คือเขา ก็แซะซิลิโคนทั้งหมดนะออกนะคะแล้วก็ยิงโฟมนะคะเดี๋ยวนี้จะมีสเปรย์โฟมใช่ไหมคะโฟมที่อุดรอยร้าวรอยรั่วค่ะพอยิงเข้าไปตามร่องนะเดี๋ยวมันก็จะพองตัวออกมาขยายเต็มรูนะคะแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดออกนะ กรีดออกด้านนอกด้านในนะเราเสร็จแล้วก็ยิง ยิงซิลิโคนปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็มาทำสีอีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ เท่านั้นก็เลยถึงได้เรียบร้อยนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะน้ำมันเกิดการรั่วซึมจากอะไรนะคะให้ไปสังเกตตามแนวนี้เลยนะคะตามแนวนี้เลยนะคะถ้าเห็นว่าน้ำรั่วซึมบริเวณหน้าต่างประตูก็สันนิษฐานได้เลยนะคะว่าน่าจะเป็นกรณีนี้นะคะกรณีเดียวกับเค้กนะคะ ถ้าหากว่าสงสัยว่าเป็นกรณีนี้นะก็เรียกช่างนะคะมาเทสน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพอมีการเทสน้ำจริงๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะ เซอร์ไพรส์ตกใจนะคะว่าอุ๊ยมันไม่ได้เป็นแค่บานเดียวที่เราเห็นนะคะอาจจะเป็นเหมือนบ้านเค้กเลยก็ได้นะคะคือเป็นทั้งหลังเลยเป็นทุกบานเลยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นมากกับเป็นน้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ หลังจากที่ซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาเทสอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยังรั่วอีกนะคะแต่ว่าการรั่วเนี่ยก็น้อยลงนะคะก็แปลว่าช่างทีมนี้มีการทำงานที่ไม่ละเอียดเลยนะคะขนาดว่า เป็นการซ่อมเก็บงานแล้วยังเก็บได้ไม่เรียบร้อยเลยนะคะแล้วจริงๆแล้วเขาค่อนข้างแบบใส่อารมณ์โมโหอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องทำให้เราเพราะว่าพอเทสแล้วเนี่ยน้ำมันออกมาเห็นเลยนะคะเขาก็พูดอะไรไม่ได้นะคะก็เลยจำเป็นต้องเก็บจน เทสแล้วน้ำไม่ออกมานะคะก็นั่นแหละค่ะตั้งแต่ทำตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะก็เข้ามาอยู่เนี่ยก็ไม่มีการรั่วซึมอีกเลยนะคะแต่จริงๆแล้วพอไปในระยะยาวนะคะก็อาจจะมีปัญหานี้กลับมาอีกได้นะคะแต่ว่าในปี2ปีนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จริงๆแล้ววิธีแก้นะไม่ยากค่ะแต่ว่า เราจะต้อง เวลาที่แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีการเทสน้ำนะคะเพื่อให้รู้แน่ชัดว่าทุกๆบานเนี่ยไม่มีการรั่วซึมแล้วนะคะ ก็ สำหรับหน้าฝนนะคะจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าเป็นรอย ถ้าเป็นการรั่วซึมนะคะก็จะมีแค่2จุดเท่านั้นเองนะคะจุดแรกนะคะก็คือหลังคาก็ดูได้จากฝ้านะคะที่เค้กบอกนะคะแต่วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของ รอยรั่วซึมของขอบกระจกอลูมิเนียมนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าสมัยนี้นะคะหลายๆบ้านเนี่ยก็จะใช้ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าช่างไม่ละเอียดจริงๆนะคะปัญหานี้ก็จะเจอกันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้สนใจตรงนี้นะคะ มีบางบ้านนะคะ มีบางบ้านเขามีรอยร้าวนะคะแล้วช่างก็บอกว่าอ๋อน้ำรั่วซึมมาจากรอยร้าวนะคะแล้วก็เก็บรอยร้าวไปนะคะพอเก็บรอยร้าวไปเสร็จนะคะมันก็ยังรั่วซึมนะคะก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันคือรั่วซึมตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแหละค่ะก็คืออยู่ที่ขอบกระจกอลูมิเนียมนะคะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาแบบนี้นะคะก็ให้ย้อนกลับมาดูที่ขอบกระจกอลูมิเนียมนะคะแล้วถ้าเกิดว่า บ้านของเราเนี่ยหมดประกันแล้วนะคะจำเป็นที่จะต้องซ่อมแซมแก้ไขเองนะคะเราก็เรียกช่างอลูมิเนียมมาทำได้นะคะแต่ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมเทสน้ำนะคะ ถ้าตรงเนี้ยเค้กจะบอกว่าให้ทำเอง เค้กมองว่าทำเองก็อาจจะ ปัญหาไม่จบนะเพราะว่าพอเวลาที่มันมีรูตามดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดอาการเดิมได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะเนียบเนียบหน่อยนะคะก็คือคงต้องใช้ช่างนะคะคงต้องอาศัยช่างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วใครสนใจโครงการหมู่บ้าน Different นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะคะแล้วก็พื้นที่ที่มากที่สุดนะคะก็คือ1ไร่เลยนะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะคะตั้งอยู่บนเนื้อที่1ไร่นะคะแต่ละโครงการจะได้เนื้อที่ดินแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับราคาที่ดินนั้น ขึ้นอยู่กับราคาที่ดินตรงนั้นๆนะคะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วหลับฝันดีนะคะรักนะคะบ๊ายบาย